หลังจากที่น้องแพรวาครับนิชาพัฒน์ฉัตรชัยพลรัตน์นะครับนักแสดงชื่อดังนะครับที่ออกมายอมรับว่าตัวเองติด
อืม ครับ
โควิด -19 เนี่ยนะครับก็มีหลายคนที่ไปร่วมงานน่ะทยอยกันกักตัวเองแล้วก็ไปตรวจนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยติดหรอกนะครับอีกคนหนึ่งครับนี่ที่อยู่ในงานนั้นด้วยนะฮะไปร่วมงาน
ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
The Guitar Max Award 2020 นะครับคนนั้นก็คือน้องเฌอปรางอาลีกุลฮะสมาชิกืไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังครับเป็นกัปตันด้วย BNK48
อ ม อืม ครับ
นะครับนางฟ้าของชาวเดลินิวเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ น้องเฌอปรางก็ไปตรวจด้วยนะครับนี่ฮะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ก็พบว่าไม่มีเชื้อโควิด -19 นะแล้วก็โพสต์แจ้งลงใน
ครับ
IG ส่วนตัวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับน้องก็
ครับ
จะขออยู่บ้าน
อืม
ตามมาตรฐานมาตรการป้องกันโรค
ครับ
นี่ครับ
ส่วนอีกคนนะฮะเมื่อวานเนี่ยมีผู้ใช้ Facebook วันเฉลิมแก้วคำมา ระบุข้อความว่าให้แขกที่ไปร่วมงานแต่งงานของนักแสดงสาวน้ำฝนพัชรินศรีวสุพิรมกับสามีนะครับอาร์มพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์นะครับที่เมื่อวันที่ 20 มีนาที่ผ่านมา
โอ้โห
ให้ไป รายงานตัวกับอสมด่วนเลยนะฮะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งติดเชื้อโควิด -19 เพราะว่าน้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่จังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่ 25 ก็พบ
ครับ
ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วสอบถามไปทางโรงแรมทางโรงแรมก็ ยืนยันกับว่าคนที่ติดเชื้อมาทำงานในวันแต่งงานจริง มีทำหน้าที่ช่วยเก็บจานชามแก้วเครื่องดื่มเนี่ย แต่ทางโรงแรมเนี่ยมีกฎเคร่งครัดในการออกมาว่าถ้าเจอแขกเนี่ยต้องใส่หน้ากากแล้วก็ไม่สัมผัสใกล้ชิดกับคนในงาน
ครับ
ทั้งนี้ทางน้ำฝนแล้วก็สามีเนี่ยได้กราบขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็จะขอกักตัวเอง เป็นเวลา7วันจากเดิมที่ตอนนี้ผ่านมาแล้ว7วันให้ครบ14วัน
คือมีบริกรที่อยู่ในงานแต่งติดเชื้อ
ใช่
นะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาเพราะว่าคนร่วมงานก็ไม่รู้ว่าเด็กบริกรคนนี้มันเดินไปเสิร์ฟใครบ้าง
เขาก็เลยขอให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยกักตัวเองเพื่อดูอาการแล้วก็ถ้ามีใครสูงเนี่ยก็ให้ไปตรวจ
โอ้โหอันตรายนะเพราะว่าเขาเลื่อนหลายงานนะเพื่อนผมจะต้องแต่ง23ที่ผ่านมาก็เลื่อน
ครับ
เลื่อนไปนะครับ